นางเอกสาวคนเดียวโผล่อยู่กับ ณเดชน์-เจมส์มาร์ สองนางเอกคนสวยสาวหนึ่งเดียวในทริปทะเล ณเดชน์-เจมส์มาร์ ช่วงนี้หวานใจอย่างญาญ่าอุรัสยาต้องเดินทางกลับบ้านที่นอร์เวย์เพื่อบินรอตรงไปรับงานที่ปารีสแฟชั่นวีค ฟากของหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะก็เลยขอไปพักผ่อนกับเพื่อนๆร่วมแก๊งจัดการเดียวกันอย่างหนุ่มรุ่นน้องเจมมา ซึ่งในทริปนี้นอกจากพี่อาผู้จัดการแล้ว ก็ยังมีสาวพายรินลดา เป็นสาวสวยหนึ่งเดียวของแก๊ง ติดสอยห้อยตามไปในทริปนี้ด้วยสำหรับพายรินลดา หรือวันนาในเรื่องกรงกรรมที่แท้เป็นน้องสาวแท้ๆของพระเอกดังคนนี้ หากพูดถึงนามสกุลของสาวพายกันแล้วก็เริ่มคุ้นหูคุ้นกันแล้วใช่ไหม เพราะว่าสาวพายนั้นเป็นหลานสาวคนสวยของนักร้องดีว่าแม่ของเมืองไทยอย่างตู่นันทิดานั่นเอง
ตัว
ซึ่งสาวพายก็ได้มีฝีมือการแสดงในเรื่องนี้ได้ดีมากเลยทีเดียว ซึ่งก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวเจมมาแจ้งข่าวเมาส์ซุ่มคบกับสาวร่วมช่องพายรินรดา ยันสนิทเพราะมีผู้จัดการคนเดียวกัน ร้านอีกฝ่ายน่ารักแต่ไม่ได้คิดไปถึงจุดนั้น ส่วนในเรื่องอนาคตตอบไม่ได้ เผยไม่ได้เปิดทาง แต่ถ้าบอกไม่ชอบน้องจะเกรงใจแอบหลุด ซึ่งเราเป็นน้องพี่น้องในสังกัดของพี่อาเคยถามว่าเจอกันไหม เคยครับ เวลาพี่อาเรียกประชุมหรือกินข้าวเขาก็จะมีชวนเราไปด้วย เป็นกลุ่ม บางคนอาจจะเห็นผมอยู่กับกลุ่มนี้อาจจะเข้าใจว่าเป็นกิ๊กกับน้องพายหรือเปล่า คือไม่ได้กิ๊กเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องในทีมเดียวกัน ผู้จัดการเดียวกัน คล้ายๆกับเมื่อก่อนที่ไปกับณเดชน์และญาญ่าก็คือเราสนิทใจกัน ไปกับคนที่เราเคยร่วมงานด้วยมากกว่าครับ